สวัสดีค่ะทุกคนครูชูลี่มาแล้ววันนี้พามาเที่ยว ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เดี๋ยวจะพามาดู โบสถ์นะคะโบสถ์ นี่โบสถ์นี้นะคะในใครเข้ามาแล้วทักทายครูชูลี่หน่อยนะ ตอนนี้ครูอยู่บนเรือ แบบว่า exclusive มากนี่ <laughs> นี่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะทุกคน ได้ยินเสียงครูชัดไหมคะไหนทักทายหน่อย นี่ ตอนเช้าๆวันนี้นะครูมา นั่งเรือเที่ยวนะคะมีพี่ชายใจดีพาล่องเรือเที่ยว <laughs> นี่ นี่ มีโบสถ์ด้วยนะคะตรงนี้สวยมากเลย ครูไม่ได้ติดไมค์นะไม่รู้เสียงดังฟังชัดเปล่าเข้ามาแล้วทักทายหน่อย เห็นไหม นี่เป็นเรือที่ครูชูลี่อยู่ นั่งเหมือนเรือส่วนตัวเลย <laughs> เขาเรียก VIP ใช่ไหมพี่แก้ว <laughs>
เกิน VIP แล้ว
จริงป่ะ
มันเลย VIP ไปแล้ว
โอ้โห เพราะไม่มีใครเคยได้นั่ง
ใช่นอกจากคนใหญ่คนโตเขานั่ง
เฉพาะคนใหญ่คนโตถึงได้นั่งเรือนี้ อย่างเช่นใครบ้าง
ท่านทูต
ท่านทู
ท่านทูตฝรั่งเศสล่าสุด
ตฝรั่งเศส
ก็ชัชชาติแล้วก็ชัชชาติ
แล้วก็ผู้ว่าชัชชาติ
ชาติ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ครูชูลี่
ใช่
<laughs> อีกคนหนึ่งก็ครูชูลี่นะคะที่ได้นั่งเรือแบบ VIP อันนี้นี่ เห็นเงาพี่แก้วแวบๆนี่เรือสวยไหมทุกคน เรือแบบ VIP
ไลฟ์ไปเรื่อยเดี๋ยวไปยันสะพานกรุงเทพไปไลฟ์ไปเรื่อย
โอเค นี่
เก็บอย่าง
เปลี่ยนโมเมนต์บ้างมาไลฟ์บนเรือ สวยไหมไหนเข้ามาแล้วทักทายหน่อยค่ะทุกคนนะ เช้าวันนี้ครูยังไม่ได้นั่งสมาธิยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยเพราะว่าอยากจะมานั่งเรือ <laughs> อยากจะให้ทุกคนดูว่ามันสวยมากทุกคนดูดิ เวลายามเช้าอ่ะแล้วนี่คือกรุงเทพมหานครทุกคน นะสวยไหม นี่ ไหนๆครูมาไลฟ์แล้วนะเผื่อใครอยากจะถามอะไรก็ ถามได้ครูจะตอบให้ นะคะ เสียงชัดหรือเปล่า ทำไมไม่มีใครคุยกับครูชูลี่เลย นี่เป็นโรงแรม นี่เป็นเรือ เป็นเรือที่ครูอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตรงใต้สะพานตรงนู้นเนาะ เขาเรียกสะพานอะไรนะคะพี่แก้ว
สะพานกรุงเทพ
สะพานกรุงเทพทุกคน สะพานกรุงเทพนะมันเปิดได้ด้วยนะ เวลามีเรือใหญ่ๆมานะคะแล้วก็นั่นเห็นไหมนั่นบ้านอาจารย์บัณฑิต <laughs> คอนโดอาจารย์บัณฑิตนะต่อไปครูชูลี่นั่งเรือไปได้เลยนะไม่ต้องนั่งรถไปหาอาจารย์ละ สามารถที่จะนั่งเรือนี่เลยนะไปขึ้นตรงท่าที่บ้านอาจารย์บัณฑิตได้เลย นี่ เดี๋ยวให้ดูวิวดีกว่า ให้ดูวิวสวยๆที่กรุงเทพดีกว่า นี่ทุกคนดูทุกคนดู สวยมากนะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วดูนะ คุณดูธรรมชาติของเรานะคุณบอกว่าแบบ ต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นถึงจะมีความสุขต้องยุโรปต้องอเมริกาคุณดูนี่ ประเทศไทยบ้านเราก็สวยแล้วดูนะครูนี่แบบปลาบปลื้มมากเวลาพระอาทิตย์มันส่องกระทบ น้ำเนี่ยเห็นไหม สวยสุดๆสวยสุดๆ สวยสุดๆ แต่ครูกลับกล้องเลยอ่ะแล้วครูก็นั่ง ไปด้วย ย้อนแสงไหม ย้อนแสง ตรงท้ายเรือเรานั่งได้ไหมคะพี่แก้ว
ได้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 หมดอ่ะ
แต่ตกน้ำ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่คนก็โทรศัพท์
ไอโฟนกันน้ำได้ไหม
<laughs> มันกันได้แต่มันบรุมลงไปดิ
อ๋องมครับ
เฮ้ยมันได้ด้วยเหรอ
ถ้าเป็นช่วงมัน
เล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ถ้าริมตลิ่งอะงมได้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ากลางแม่น้ำไม่ต้องใช้ประดาน้ำ มันลึกจัด
ถ้าหนูหล่นลงไปก็งมหนูขึ้นมาด้วยเอาไอ้สวิงตักขึ้นมา
เห็นไหม
นี่ทุกคนสวยมาก โอ้โห
มีคนดูเยอะไหม
ตอนนี้มีอยู่19คน
ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อย ดูเรือไฟฟ้าเดี๋ยวพาไปดูศาล มีศาลเจ้าตรงนู้น
ศาลเจ้าเหรอ
ศาลเจ้า
ศักดิ์สิทธิ์เปล่า
เราก็ไม่เคยเข้าไปไหว้ได้แต่ผ่าน
เขาก็บอกไปก่อนว่าศักดิ์สิทธิ์ พามาดูวิวเฉยๆค่ะวันนี้ไม่ได้สอนอะไรไม่ได้เตรียมอะไรมาสอนเดี๋ยวตกเรือ <laughs> แต่ถ้าถามก็จะตอบให้ถ้ามีคำถามจะตอบให้ค่ะ ถ้าใครจะถามครูเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ ครูก็จะตอบให้โอเคไหมวันนี้พามาเที่ยวคนเดียวไม่ได้ต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยสวยมากทุกคนดู ยังกับต่างประเทศ โคตรสวย โคตรสวยนี่อันนี้เรือ มีใครอยู่แถวนี้ไหมบุคโลเขาเรียกบุคโลใช่ไหมพี่แก้ว
ฮัลโหล
นี่โรงแรม นอกจากนั่งแล้วยังได้ฝึกขับเรือด้วยเมื่อวาน
ผมจะบอกแต่คนนี้ก็คนอิจฉา
ฮะ
คนอิจฉา
ไม่อิจฉาหรอกคนยินดี เพราะว่ายิ่งยินดีเราก็จะยิ่งได้แบบที่เขาได้ สวัสดีจ้านารี วิวสวยไหม
แค่ดูเรือไฟฟ้า
ย้อนโอ้ยนี่บ้านเหรอ
บ้านกำลังทำใหม่
โอ้โหสวยมาก บ้านหรือคฤหาสน์
เขากำลังรีโนเวท
สวยมาก
ดูใกล้ๆ
เหมือนเรือนไทยเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวนั่ง
เหมือนเรือนไทยเลยอะหรือว่าโรงแรมเปล่าพี่แก้ว
เป็นบ้านจริงเนี่ย
เหรอ
กำลังทำ
โอ้โห บ้านแบบไม้เก่าอ่ะ
ใช่
โอ้โหสวยมาก สวย โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร โอเคเอาบ้างเอาบ้าง เอาบ้างเอาบ้าง นี่แหละไหนใครชอบบ้านริมน้ำบ้างคะ ใครชอบบ้านริมน้ำต้องmanifest ละ ต้องชื่นชมเยอะๆนะกับสถานที่ที่เราชอบเนี่ยชื่นชมไปเลย คอนโดที่ครูได้มาอยู่ก็มาจากการที่ ครูก็เลือกมานะ นี่อันนี้เป็นเรือไฟฟ้า ใช่ สวยจังเลย มาดูฝั่งนี้ดีกว่า วิวฝั่งนี้สวยกว่า เราลอดใต้สะพานไปเหรอ
จะพาลอดไป
เหรอตรงไปเลยเหรอลอดแล้วตรงไปอีกเหรอ
ลอดแล้วก็เนี่ยสายตรงนี้แหละ
อ๋อศาลไม่ได้อยู่ไกล นี่เพื่อนๆเคยเห็น ท้องสะพานไหมท้องสะพานกรุงเทพ ครูก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ นี่คือ Amazing Bangkok นี่คือ Amazing Bangkok <laughs> ครูชูลี่พาเที่ยว นี่สะพาน เดี๋ยวเราจะเห็นใต้ท้องสะพานแล้ว ดูวิวแล้วกันนะไม่ต้องดูหน้าครูชูลี่หรอก สวยไหม โอ้ ดีไหมล่องเรือยามเช้าแบบนี้สวยมากทุกคน ดูสิดูสิ อ๋อนี่ศาลเจ้า
พ่อพระเพลิง
ศาลเจ้าพ่อพระเพลิง โอ้ใหญ่นะพี่แก้ว
ใหญ่
มีศาลเจ้าด้วยค่ะตรงนี้ นี่เพื่อนๆเราจะได้เห็นท้องสะพานแล้ว ที่ใต้ท้องสะพาน อ๋อใต้สะพานเขาก็มีกล้องนะ มีกล้องวงจรปิด โอ้โหสวยมากทุกคนครูชูลี่ชอบน้ำมากๆชอบแม่น้ำมากๆมากกว่าทะเลด้วย ชอบน้ำจืด โอ้โหนี่เราไปถึง บ้านอาจารย์เลยนะนั่นน่ะบ้านอาจารย์บัณฑิตอ่ะ <laughs> บ้านอาจารย์บัณฑิตอยู่ตรงนั้นนะทุกคน บ้านอาจารย์บัณฑิตอยู่ตรงนั้น
หน้าแย่เห็นปลา
ไหน อุ้ยปลาเพียบเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยเพื่อนๆเห็นปลาไหม ปลากระโดดเต็มเลยอ่ะ เป็นฝูงเลยพี่แก้ว
เขามาเล่นน้ำ วัน
ปลาสวายเหรอ
เราสบาย ใกล้วัด
อืม
ไปวัดบุคโล
อยู่ตรงไหนคะ
หน้า
อ๋อ โอเคพี่แก้วพาไปเที่ยววัดบุคโล วัดนี้สวยมาก ตอนกลางคืนสวยมากวัดเนี้ย เขาติดไฟสวยเนาะ
ไป
อ๋อสวย นี่ นี่ โหสวยมาก มาเที่ยวทะเลต้องดำน้ำดูปลาปะการังครับ น้ำจืดน่ากลัวไม่น่ากลัวหรอกค่ะ เรา safety เนาะ ทุกที่ก็สวยหมด คุณชีพชูชัยอยู่ทะเลเหรอคะ แต่ครูยังดำน้ำไม่เป็นนะ ดำน้ำไม่เป็นแต่ว่ายน้ำได้แต่ว่า ดำน้ำลึกยังไม่เคยเรียนนะยังไม่เคยฝึก ตอนนี้กำลัง passion กับการเรียนขี่ม้า แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ด <laughs> อันต่อไปก็คือจะ เล่น surf นะ surfboard ที่ทะเล นี่ อันนี้เป็นวัดบุคโล สวยมากๆทุกคน อยู่บนเรือให้อยู่บนเรือ ไหนใครมาดูไลฟ์ทักทายกันหน่อยนะแล้วก็ อะไรอ่ะถ้าอยากจะถามคำถามเรื่องจิตวิญญาณอะไรกับครูก็ได้ครูจะตอบให้ เนาะเพราะว่าครูไม่ได้เตรียมหัวข้ออะไรมาสอนเดี๋ยวตกเรือ โอเคไหมคะทุกคน โอเคไหม เอาวัดเขาก็มีท่าเรือนะ ก็คือคนมาจอดเที่ยวได้ เรือทั่วไปใช่ป่ะ
เที่ยวได้ก็มันอยู่ในอาหารปลา
อ๋อ ถึงว่าตรงนี้ปลาเยอะ
แต่งงานดีกว่า เห็นไหมน่ะ
โอ้นั่นฝูงปลาน่ะ ปลาฝูงเบ้อเร่อเลยทุกคน เห็นพี่แก้วด้วย <laughs> เห็นพี่แก้วนั่งอยู่ด้วย
ก็เอาวิวสวย
<laughs> นั่งตัวแข็งเลย
ๆดูปลาหน้าวัดนั่นน่ะ
โอ้โห ปลากระโดดเพียบเลย ปลากระโดดอยู่ตรง นี่ เพื่อนๆเห็นปลาไหมนี่ ปลาเพียบเลย โอ้โหน่ารักอ่ะ อุ้ย ดูดิดูดิดูดิทุกคน โอ้ เห็นยังว่ามันเหลือเฟือ โลกนี้มันเหลือเฟือ เห็นไหม ทุกอย่างมีเหลือเฟือ ทุกอย่างเนี่ยมีเหลือเฟือถ้าคุณจะอยากได้คุณก็จะได้เข้าใจเป้า ถ้าคิดว่ามันขาดแคลนคุณก็ไม่มีทางจะได้หรอก นี่ เห็นไหม เห็นไหม ทำไมปลาต้องมาอยู่หน้าวัด เพราะว่าหน้าวัดมีความรักเยอะไงทุกคน มีความรักเยอะเข้าใจป่ะเพราะว่า คนที่มาเนี่ยเขาก็ จิตใจดีบ้าแบงปั้น และที่ไหนที่มันมีสภาวะแบบเนี้ย ก็จะดึงดูดได้ เห็นไหม มีแต่ความมั่งคั่งสมบูรณ์ โอ้โหปลาเพียบเลย ใช่ โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะพี่แก้ว
มาดูภาพนี้เดินไป
โอ้โห โอ้โห แบบ กระโดดกันบุบรับบุบรับ
เห็นปะ
นี่
แต่เขาก็ถ่ายเรา
ฮะ เขาให้อาหารปลา มีคนใส่เสื้อคู่มาให้อาหารปลาน่ารัก <laughs> คู่รัก นี่โอ้ยน่ารักจังเลย วัดบุคโล นี่คอนโดอาจารย์หนูเลยนะ
คอนโด
คอนโดอาจารย์
เหรอ
ที่สอนหนูอะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อาจารย์บัณฑิต <laughs> ถ้ายื่นมือออกมาก็จะเห็นนะเนี่ย <laughs> คนโอ้โห
เขาดูอยู่ปะล่ะ
เขายังไม่ตื่นหรอตื่นสาย ตื่น10 โมง อันนี้เรืออะไรพี่แก้ว
ไหน
เนี่ย
เรือน้ำมัน
เหรอ
ใช่เรือน้ำมัน
อ๋อแล้วไม่มันอะไรเยอะแยะข้างบน
เขาซ่อมไง
อ๋อ
เขาเรือมาซ่อมเป็นอู่เรือ
อ๋อ โอ้โหวิวนี้สวยมาก อยากจะถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า ไม่มีใครจะถามอะไรครูใช่ไหมไม่ถามครูก็จะไปแล้วนะ หมดวิวแล้ว
ไม่มีคนแซวแบบว่าระวังตกแบบแตงโมนะ
ไม่มี
ระวังโดนฆาตกรรมแบบแตงโม
คนดีแบบหนู ชาตินี้ไม่ได้ตัดสินใจมาจบชีวิตแบบนั้น <laughs> ยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยังต้องทำอยู่ นี่ ดีอ่ะโอ้โห ที่นี่เขาก็เล่นน้ำกันได้เลยเหรอถ้ามีคนมีเรือมาจอดก็กระโดดเล่นได้เลยเหรอ แต่ว่ามันอันตรายเกินไปค่ะ
ได้ ถามอันตรายอันตรายแต่ถ้ามีชูชีพก็ไม่เป็นไร
เพราะมันลึก อ๋อ
เนี่ยเขาปั๊มขับเรือแบบนี้แหละ
เรือลากทราย
ได้ เหรอ เหรอ ตี 5เฮ้ยปิดแล้วนี่ เหรอ
ครูชูลี่ไปแล้วนะคะ พาดูวิวเท่านี้ เดี๋ยวค่อยไปรอเจอกันในไลฟ์นะคะเดี๋ยวครูจะไปถ่ายรูปและถ่ายรูปเล่นแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะเดี๋ยวไว้วันหลังพามาเที่ยวใหม่ สวัสดีจ้าป้าตา นี่ครูมาล่องเรือ ครูมาล่องเรือยามเช้าที่ แม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะคะ ครูชูลี่ไปแล้วนะ จะแวะถ่ายรูปหน่อย บ๊ายบาย